SPORTBAR PREVIEW รู้ก่อนเกมกับผมทศพลวัฒนะครับ เกมระหว่างลิเวอร์พูลครับบุกไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมบ๊วยแห่งตารางครับที่มีเพียง 11 คะแนนจาก 25 นัดนะครับเกมนี้จะเรียกความมั่นใจให้กับลิเวอร์พูลได้หรือไม่นะครับไปดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมกันเลยนะครับ ทางด้านของเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะแยะมากมายนะครับผลงานในปีนี้ก็ไม่ดีครับล่าสุดคริสบรัชแชมมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงก็จะไม่พร้อมสำหรับเกมนี้อีกนะครับเกมนี้เองอดีตผู้เล่นเอเวอร์ตันอย่างฟิลจากินก้าเองก็พร้อมจะลงสนามในการเจอกับลิเวอร์พูลมีโอกาสจะได้ลงนะครับส่วนผู้เล่นคนอื่นนะครับความหวังผู้รักษาประตูก็ต้องฝากไว้ที่อารอนแรมสเดลนะครับว่าจะเซฟอุตลุดพลวันเพื่อช่วยเซฟแต้มให้กับทีมในเกมนี้หรือไม่นะครับส่วนหน้าตัวเก๋าอย่างบิลลี่ชาร์ปนั้นก็พร้อมจะลงสนามนี่เป็นความพร้อมของเจ้าบ้านทีมบ๊วยแห่งตารางอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับขณะที่ลิเวอร์พูลนะครับถึงแม้ว่า 3 ผู้เล่นอย่างฟาบินโญ่ครับเจมิลเนอร์รวมถึงดิโก้โจต้าจะลงสนามซ้อมได้แล้วแต่ว่าก็ยังคงไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะครับส่วนนาบิลเกต้าที่มีชื่อในเกมเจอกับเอเวอร์ตันเป็นสำรองในเกมนั้นนะครับก็มีโอกาสที่จะสอดแทรกลงสนามเรียกความฟิตในเกมนี้เช่นเดียวกันนะครับส่วนผู้เล่นคนอื่นๆนั้นอยู่กันครบแล้วครับคู่เซนเตอร์นั้นถึงแม้ว่าขาดจอร์แดนเฮเดอร์สันไป เกมนี้จะต้องใช้ทางด้านของนาธานีเอลฟิลิปนะครับลงสนามอาจจะจับคู่กับโอซานคาบักก็ต้องรอดูนะครับว่าเจอร์เกนคล็อปนั้นจะใช้คู่เซนเตอร์ในเกมนี้อย่างไรนะครับแต่ว่ารูปเกมแล้วน่าจะดูเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับเกมนี้เองก็อาจจะเป็นเกมที่เรียกความมั่นใจให้กับ3แนวรุกของลิเวอร์พูลนะครับทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซาดิโอมาเน่และโรเบโตฟิร์มิโน่นะครับให้กลับมายิงถล่มทลายอีกครั้งนะครับเกมนี้เจอกับบ๊วยแห่งตารางถ้าไม่ยิงเกมนี้ไม่รู้จะยิงเกมไหนแล้วครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับไปดูผลงานที่ผ่านมาทั้ง2ทีมนะครับเริ่มกันที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ5นัดหลังสุดพวกเขาชนะได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับแล้วก็เป็นการชนะในบ้านนะครับต่อเวสต์บรอมวิชอาลเบียนไป 2-1 นะครับขณะที่ลิเวอร์พูลเองแพ้มา4เกมรวดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโดยเกมเยือนนัดล่าสุดพวกเขาก็เพิ่งจะแพ้เลสเตอร์ไป1-3นะครับส่วนการเจอกันในครึ่งซีซั่นแรกนะครับเล่นกันที่แอนฟิลด์บ้านของลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเอาชนะได้ 2-1 นะครับโดนนำไปก่อน 1-0 แต่ว่ากลับมายิง2ประตูแล้วก็เก็บ3คะแนนได้ในเกมนั้นนะครับทิ้งท้ายกันด้วยเกร็ดก่อนเกมนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมบ๊วยตารางต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับ โดยถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลนั้นจะแพ้มาในลีก 4 เกมติดนะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลในการเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 4 นัดหลังสุดทุกถ้วยทุกรายการลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะได้หมดเลยนะครับก็มีสถิติเล็กๆน้อยๆนะครับนำมาฝากคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมนั้นไม่พลาดข้อมูลสำคัญก่อนเกมสำคัญของคุณนะครับเกมนี้ลิเวอร์พูลจะเรียกความมั่นใจได้หรือไม่ก็ติดตามชมกันได้นะครับคู่นี้ถึงแม้จะเตะกันดึกหน่อยแต่เชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลเองก็ไม่น่าจะพลาดที่จะเชียร์ทีมรักของคุณนะครับ แล้วกลับมาติดตามรู้ก่อนเกมได้ใหม่ใน EP หน้านะครับใครดูผ่านทาง YouTube ฝากกด Subscribe ด้วยครับใครดูผ่านทาง Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ Sport Bar เราด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ